เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Roblox นะ Map All Star Tower Defense นะ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Jiraiya ห้าดาวนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Roblox นะกับ Map All Star โอเค Jiraiya ราคา ห้าร้อย นะครับ วางไปเลย การโจมตีนะฮะ การโจมตีเป็นการใช้คาถาไฟนะ ใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่นะ <laughs> แต่หน้ามันตูดมากเลยอะ หน้า Jiraiya โคตรตูดอะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะ damage ร้อยสามสิบนะ เอส พี สี่จุดแปด range ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เกือบห้าวิเลย โอเคฮะ อัพขั้นถัดไปเพิ่ม damage ร้อยสิบ damage นะครับ เป็น damage สองร้อยสี่สิบ ก็ยังใช้คาถาไฟอยู่ การโจมตีเป็นแบบ เอ่อ เอ โอ อี แบบว่าเฉพาะตัวนะ คือถ้าเราโจมตีตัวไหนนะครับ <coughs> ถ้าเราโจมตีตัวไหนนะ มันก็จะ เอ โอ อี รอบๆตัวนั้น รวมไปถึงอันนี้ปะ เอาผม เอา ประมาณนั้นแหละ <laughs> นะ ก็ประมาณนั้น ค่าต่อไปอัพ อัปเกรด ห้าร้อย นะครับ บูม นะฮะ ก็เป็น damage สามร้อยหกสิบ range range เนี่ยเป็น ยี่สิบหก นะครับ อืมคาถาไฟนะครับ อัปเกรดต่อไปครับ เปลี่ยนแอนิเมชันการโจมตีเพิ่ม damage ห้าร้อยนะครับ แล้วก็บวกระยะอีกสิบห้านะ ค่าอัปเดตพัน ค่าอัปเกรดพันสาม <coughs> ก็เริ่มหลุด เริ่มหลุด อ่า โอเคฮะ พันสามอัปเกรดเลย โอ้ ระยะค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ วู้ เอ้ย อันนี้น่าจะกระสุนวงจักรใช่ไหมนะผม ผมไม่ได้ดูนารูโตะนะ ใช่ไหม กระสุนวงจักรแหละ โอ้ ระยะนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ระยะไอ้ตรงโจมตีตรงเนี้ยค่อนข้างกว้างเลย เป็นวงกลมกว้างมาก โอ้ Jiraiya อาจจะติด meta ก็ได้ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าอัพเต็มจะเป็นยังไง โอ้โห เสียงค่อนข้างหนักแน่นนะ ขั้นต่อไปพันห้านะครับ โอ้โหแสงจ้ามาก โอ้โห เหมือนโดนแฟลชอะ บูม โอเค อัปเกรดไปฮะ อัปเกรดไปเลย เพิ่ม damage หกร้อยนะครับ ตอนนี้เป็น damage พันสี่ร้อยหกสิบ range ห้าสิบหกนะครับ เอส พี เอ สี่จุดแปด เหมือนเดิม ต่อไปฮะ อัพพันห้าแล้วก็เปลี่ยนแอนิเมชันการโจมตีนะครับ อืม โอเค อัปเกรดเลยฮะ โอ้ เป็นจากสีฟ้าเป็นสีทองนะ หรือสีเหลือง เหมือน เหมือนเป็นไฟปะ กระสุนวงจักรไฟเหรอ กระสุนวงจักรไฟ ตอนนี้ damage เป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะ เอส พี เอ สี่จุดแปด range เจ็ดสิบเอ็ด กว้างนะ โอ้ กว้างมาก พอๆกับ อุ้ย กว้างกว่ามาเจลแลนอีกนะ เฮ้ย แล้วโจมตีเป็นอย่างนี้ เฮ้ย ผมว่าไม่เลวเลยนะ นี่เพิ่งเวล นี่เพิ่งเวลหนึ่งนะครับ ต่อไปอัปเกรด พันห้าร้อย เหมือนกัน ตอนนี้เป็น damage สามพันเก้าร้อยหกสิบ นะ เอส พี เอ สี่จุดแปด Range เก้าสิบเอ็ด โอ้ my god เก้าสิบเอ็ด นะทุกคน ลองคิดภาพแบบว่าแบบ ลง Infinite ก็คือโจมตีเป็นหมู่ๆเนี่ย แล้ว โอ้ยผมว่าไม่เลวเลยนะ จริงๆ ผมว่าไม่เลวเลย ไม่เลวไม่เลว น่าจะเป็นตัวติด meta นะ ดูทรงนั่นแหละ ผมว่าใช่เพราะว่าพอเวลากด buff damage มันก็จะ น่าจะถึงหมื่นนะ อัพเต็มบวก buff damage น่าจะถึงหมื่นนะฮะ หนึ่งหมื่นแล้วระยะกว้างขนาดนี้เวลาคลิป เอาไปเจอแบบกับหนวดดำอย่างเงี้ย หนวดดำซ้อน stack กันแล้วโดดใส่ ไม่แน่นะครับ ผมมองว่า Jiraiya อาจจะเป็น meta ตัวใหม่ที่ติดเข้ามาก็ได้ โอ้ยอย่ากระโดนแฟลช ผมไม่รู้ผมกดทันหรือเปล่า นี่ผมแคปหน้าจอไปทำปกคลิปนะฮะ แล้วผมลองวาง Jiraiya แบบว่าระยะตรงนี้อะ ดูนะครับว่ามันจะได้ประสิทธิภาพขนาดไหนเอาผมยอมขายตรงนี้ทิ้งเลยอะนะฮะ นี่ดูดิ โคตรมีประโยชน์อะดูนะดูดิจาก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 แบบ ดูจากแบบที่มันทำอะโอ้พูดไม่ถูกเลยก็คือมันค่อนข้างที่จะแบบ เจ๋งใช่ เจ๋งเลย damage ไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่าการโจมตีที่เป็นแบบนี้ก็คือหมายความว่าเราสามารถวางตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่เหมือนอย่างเช่นถ้าสมมุติผมจะวางเอสคานอฟเนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพเนี่ยผมควรจะวางตรงนะครับวางตรงทางตรงยาวๆเพราะเอสคานอฟโจมตีเป็นแบบยาวๆนะครับ อันนี้ก็คือวางแบบไหนก็ได้ก็คือแบบให้มันมากระจุกรวมกันแล้วก็โจมตีเพราะว่ายังไงสุดท้ายมันก็ไม่โจมตีอย่างนี้อยู่ดี ฉะนั้นผมมองว่า Jiraiya น่าจะเป็น meta ตัวใหม่นะครับ โอ้ค่อนข้างเจ๋งเลย ยอดยอด นะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ คลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ